เรียนผู้บริหารและสมาชิกบริษัทซอฟต์แวร์ทุกท่าน ผมนายอูบูตู ผมขอขอบคุณผู้บริหารและสมาชิกทุกท่าน ที่ได้ต้อนรับกับผมเป็นอย่างดี กับผมรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ ได้รับความไว้วางใจจากคุณสุธิราชพิมสารให้มารับตำแหน่ง ผู้ ช่วยโปรแกรมเมอร์คนใหม่ ของบริษัท ซึ่งคนเก่า ซึ่งผู้ช่วยโปรแกรมเมอร์คนเก่า ซึ่งทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว และเป็นที่รักใคร่ของสมาชิกทุกคน ผม จะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโปรแกรมเมอร์คนใหม่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น และ ตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถ Stop ก่อน ก็ผมจะไม่สามารถทำงานคนเดียวได้สำเร็จถ้าผมไม่มีสมาชิกทุกท่านช่วย แนะนำและชี้แนะก็ผมขอขอบคุณครับ